ค่ะ ตอนนี้ก็มาอีกป่าหนึ่งแล้ว แล้วก็แวะมาสำรวจโบแบร์ ที่เคยดูไว้ ตอนนู้นดูมามันออกดอก แล้วก็คราวที่แล้วมามันเป็นลูกเขียวๆ จะซูมให้ดู อันนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นเม็ดเขียวๆแล้ว หลายอันเลย ทางใต้ลูกก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ทางเหนือจะดกกว่าแล้วลูกใหญ่กว่าด้วย ก็ชอบมาเดินเล่น กินลมชมวิวกัน ก็จะมานั่งปิกนิกกันที่นี่
ใช่ดอกอันนี้ไหมที่แกบอกว่าเมื่อส่งคะ
ป่าสวยมากๆ เจ้ยแอบอยู่ตรงนู้น
อะไรยังไม่เสร็จอีกเหรอ จ้า
ก็จะพูดถึงว่าเวลาออกป่าเก็บเห็ดบางทีถ้าไม่มีตะกร้าหรืออะไรงี้ก็หาถุงกระดาษ เตรียมเข้ามาด้วยมาเก็บ เพราะว่าถุงกระดาษดีกว่าถุงพลาสติกยังไงก็คือเหมือนเวลาเราซื้อเห็ดเห็นไหมคะเขาจะมีถุงพลาสเอ่อถุงกระดาษเตรียมไว้ให้ก็คือ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ
ความชื้น
เห็ดมันจะหายใจอ่ะ ความชื้นมันก็ออกมา แล้วถ้าเราใส่ถุงพลาสติกอะไรเงี้ยเห็ดมันก็จะเละ
จะ
แล้วมันก็จะไม่ไม่น่ากิน
อ่า
แต่ถ้าแบบนี้ มันก็จะมีรูระบายอากาศแล้วก็
ดูดซับความชื้นจากเห็ดไว้
ใช่แล้วก็กลับไปบ้านเห็ดก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีด้วย ก็ อันนี้มันคือถุงขยะค่ะ
อืม
ทำไมถึงเอาอันนี้มาบางทีแบบรีบๆอะไรเงี้ย หาถุงอะไรไม่ทัน ถุงขยะมีเยอะก็คว้าแล้วก็ออกมาเลย
ตะกร้า แต่ที่ดีที่สุดนี่คือกระตาเก็บเห
แต่ที่ดีที่สุด็ก็คือตะกร้านะคะสำหรับคนที่ชอบเก็บเห็ดและเข้าป่าประจำก็มีไว้สักอันหนึ่งอันนี้ของเจ้ยยืมมา
ด อืม
จริงๆแล้วอันนี้ก็จะเอามาเก็บ มาเก็บเห็ดแต่ว่าวันนี้ เราจะ เก็บขยะแทน
ก็ดีก็ช่วยๆกันเนาะถ้าเจออะไรที่พอหยิบกลับไปได้ก็ มันจะมีทางออกของเขาเรียกอะไรทางออกทางออกป่ามันจะมีขยะไว้อยู่ถังขยะ
ตรงลานจอดรถ
ใช่ตรงลานลานจอดรถตัวนั้น
ก็
ก็หยิบคนละชิ้นสองชิ้นเนาะถ้าเจอก็คงก็ลดไม่ต้องพากันทิ้งแต่ว่าถ้าเห็นขยะก็ช่วยๆกันเก็บไปทิ้งที่ที่มันก็คงจะดี
ที่เรา ที่ อย่างเงี้ยก็คือบางคนเขาไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคือมันไม่ดีกับธรรมชาติแล้วบางที่ ที่เป็นป่าทึบๆอะไรเงี้ยมันจะมีสัตว์ป่าหมูป่าหมูกวางอะไรเงี้ยบางทีเขากินไปโดยเพราะว่าความไม่รู้ ว่ามันคืออะไรบางทีแบบยังมีอะไรเหลืออยู่มันหอมมันอะไรเงี้ยเขาก็กินเข้าไป ก็ไม่ดีกับสุขภาพเขาทำร้ายเขา ก็ช่วยๆกันค่ะ
เนาะ
เก็บไปทิ้ง นางเอกไหมคะ
โอ้โห คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกคนเป็นนางเอกได้หมดแหละเนาะ
ไปไปต่อ
หัวใจคุณนางเอกมาก มันแก่แล้วแหละ ส่วนใหญ่เวลาเก็บเห็ดเนาะเขาก็เขาก็
อันนี้
ไม่อย่าดึงไปทั้งยวงกลับบ้านไปทั้งรากเหง้าสักหลาดมันนะคะ <laughs> เอาเอา เอาเชื้อเชื้อ ทิ้งสปอนไว้ด้วยทิ้ง
ตัดขาตัดรากทิ้ง
อ่าฮะ ประมาณนี้ค่ะอันนี้มันก็แก่แล้วแหละปกติเวลานั่นอ่ะเขาจะเอาไอ้เนี่ยทิ้งรังมันอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้มันไม่สวยหรอกปกติคนเซเว่นเขาเขาก็ไม่เอาหรอก <laughs> ถ้ามันอย่างเงี้ยเขาว่าถ้ามีอะไรกินแล้วเขาจะไม่เอาว่าจะมีทากมาเจาะอะไรแล้วอ่ะ
แต่บางทีถ้าเห็ดมันน้อยเจ้ยก็จะเอา
แต่ถ้าเลือกได้สวย <laughs> เยอะเลือกได้นี่เขาจะเลือกเอาเฉพาะสวยๆแต่วันนี้ รู้สึกว่าเราจะ อดอยากเนาะ ขาดแคลนนิดนึงแต่มันก็สวยดีอยู่ถ้ามันมีหนอนชอนชัยแบบมันไม่สวยมันไม่แน่นเงี้ยเจ้ก็ไม่เอานะเนี่ยอันนี้ก็คือมันไม่มีมันไม่มีหนอนเขาเรียกอะไรมันไม่เน่าอ่ะ
อืม
เออ
มันแห้งมันยังกินได้อยู่
จ้ะ
แล้วก็ช่วยกันนะคะเวลาเก็บเห็ดตัดขาแล้วก็ทิ้งไว้อย่าดึงดึงดึงไปเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเชื้อทิ้งไว้
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเห็ดจะสูญพันธุ์
ก็เคยแบบว่าเคยได้ยินเคยศึกษาเคยคุยสนทนากับกับแฟนอ่ะเนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเชื้อเห็ดอ่ะมันจะอยู่ใต้ดินอ่ะราก โคตรมันจริงๆอ่ะมันอยู่ใต้ดินอ่ะที่หมายถึงแต่ว่าก็เป็นแต่มันก็ดีที่ถ้าเราอ่ะถ้าชอบที่จะเก็บเห็ดชอบที่จะ
อืม
กินเห็ดอ่ะก็ต้องเนาะก็อะไรที่ช่วยๆให้มันแบบ มาเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้มี กินต่อๆไปหลายๆก็ช่วยๆกัน
ก็ ก็ทำตามวิธีที่คน Sweden เขาแนะนำว่าโอเคตัดไปแล้วก็ทำยังไง
อืม ไม่ใช่เฉพาะคน Sweden หรอกบ้านเราก็เป็นเวลาเก็บอ่ะเขาจะแบบว่าเอาอันนั้นทิ้งไว้บ้านเราอ่ะบางทีแบบเอาแล้วไปปลูก <laughs> ปลูกอันนี้จำตั้งแต่ตัวเองจำตั้งแต่
จะได้ ปีหน้าจะได้มีกินอีก
จำตั้งแต่ตัวเองสมัยเด็กๆไปกับแม่ไงคือแบบว่าอย่าเอาไปเมื่อจงแนวมันไว้น้ำหมายว่าเอาแบบให้มันเชื้อไว้ด้วยก็จะตัดแล้วบางทีเอาไปปลูกปลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นแนววิถีที่แบบว่าก็ดีอ่ะเวลาเราไป เก็บเห็ดกับแม่กับยายกับใครต่างๆก็แล้วแต่เขาก็จะบอกว่า จงแนวไว้น้ำจะสกินเมดกินเสียงอย่างว่านี่อย่าอย่ากินให้มันชิบหายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะก็มาป่ามาเก็บเห็ดก็พกหนังสือเห็ดมาด้วยเล่มเล็กๆเพิ่งสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตเล่มเล็กๆก็เวลาซื้อ เออยุ้ยมีหนังสือเห็ดเก่าๆด้วยแต่ว่ามันตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเท่าไหร่สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละก็เลยเออสั่งซื้อใหม่จะได้เล่มที่อัปเดตอะไรอย่างนี้แล้วก็ เผื่อจะมีข้อมูลอะไรอัปเดตอย่างที่บอกไปแล้วว่า บางทีก็มีผลการศึกษาใหม่ๆที่บอกว่าเห็ดไหนกินได้เห็ดที่เคยกินได้ก็กินไม่ได้เห็ดที่ เคยกินไม่ได้ก็กินได้อะไรแบบนี้ยุ้ยก็เลยสั่งซื้อใหม่มาอีกเล่มนึง ราคาไม่ถึงร้อยโครน ก็พกติดมาด้วย จะได้เทียบ
โอเค ตอนนี้ยุ้ยมันเจอทองบนพื้นดิน
ตอนนี้มาเจอ มาอีกป่าหนึ่งแล้วแล้วก็มาเจอเห็ด ดูคันตะเลนสวยงามมากเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ไปก่อน แล้วก็เราก็มาดูอีกตรงนี้ ผมไม่เคยเจอตรงนี้นะเนี่ยหรือว่าเรามาช้ากว่าฝรั่งเขา
อืม
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่เจอตรงนี้เพราะว่าปกติเดินมาไม่เคยเจอเลย
อ่า
เห็นไหมคะ
พอใจในสิ่งที่ตนมีชาวบ้านเขาเจอแบบเป็นดงแบบ
เราเราอยู่ทางใต้ค่ะเห็ดแคนตาเลนจะแบบว่า
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
จะไม่เยอะ ในป่าที่มีเยอะมันก็จะแบบว่ามันรกอ่ะมันต้องเดินตัวลู่ไปกับ กิ่งไม้อะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่นโยบายของเราที่จะไปบุกป่านะ
แล้วก็ได้เออแล้วมันก็จะได้เห็บเยอะมากซึ่งหลังๆมาก็จะไม่ชอบก็เจอตอนนี้ก็จะเก็บไปฝากแฟน
อือฮึ
ขอเคลียร์พื้นที่นะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายรูป
จุ้ยมันตื่นเต้นมากเลยอ่า
เดี๋ยวขอไปหยิบกล้องแป๊บนึง